สวัสดีค่ะ ร้านโรเล็กค่ะ วันนี้ก็จะมีแหวนเพชร แล้วก็นาฬิกาโรเล็กมาเสนอค่ะ ก็เริ่มจากตัวแหวนเพชรก่อนเลยนะคะ ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นแหวนเพชรชูค่ะ เม็ดกลางจะอยู่ที่ ยี่สิบ ตังค์ค่ะ ตัวนี้บ่าข้างเล็กๆก็จะรวมอยู่ที่ หก ตังค์ค่ะ ทองก็ หนึ่งจุดเก้า กรัม ตัวนี้เพชรก็จะอยู่ที่น้ำ เก้าหก ค่ะ เก้าหกเก้าเจ็ด อืม ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะ ไฟดีนะคะ แหวนก็จะอยู่ที่เบอร์ ห้าสิบสอง วงต่อไป ตัวนี้จะเป็นเพชรล้อมรอบวงค่ะ เพชรเม็ดละเจ็ดตังค์ ประกายดีมากค่ะ น้ำก็อยู่ประมาณ เก้าห้าเก้าหก เหมือนกันค่ะ แหวนเบอร์ ห้าสิบห้า ตัวนี้เพชรรวมของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด กะรัตค่ะ ทองก็อยู่ที่ สองจุดห้า กรัม วงนี้ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ วงต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นเพชรประกบค่ะ เหมือนเม็ด เม็ดใหญ่หนึ่งเม็ดนะคะ ล้อมพร้อมเพชรบ่าข้าง ตัวนี้เพชรจะรวมอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตังค่ะ น้ำ เก้าหกเก้าเจ็ด ทอง หนึ่งจุดเก้า กรัมค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ หมื่นหกพันเก้าร้อย ค่ะ แหวนเบอร์ ห้าสิบเอ็ด ไฟดีค่ะ อันนี้วงต่อไป ตัวนี้จะเป็นเพชรเรียง ห้า เม็ดค่ะ ใส่ ครึ่ง ได้ครึ่งนิ้วค่ะ เต็มหน้านิ้วเลยค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะคะ แบบนี้ เพชรรวมจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า กะรัตค่ะ น้ำหนักทองจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กรัม แหวนเบอร์ ห้าสิบเอ็ด วงนี้ก็จะราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน ค่ะ วงต่อไป อันนี้ ตัวนี้จะเป็นแหวนสามแถวเลยนะคะ แบบนี้ก็จะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันค่ะ เพชรก็จะน้ำ เก้าหกเก้าเจ็ด เลยค่ะ ขาว เพชรรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม กะรัตค่ะ ทอง เจ็ดจุดหก กรัม ตัวเรือนแข็งแรงค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน แหวนเบอร์ ห้าสิบสาม ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักไลน์หรือโทรได้เลยนะคะ เบอร์อยู่ในคลิปเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น นาฬิกาค่ะ อันนี้ ไซส์ สามสิบสี่ มิลค่ะ Rolex Oyster นะคะ มีวันที่ค่ะ สายเต้าหู้ หน้าปัด เงินค่ะ ตัวนี้เป็นออโต้หนึ่งจังหวะค่ะ หน้าปัด สามสิบสี่ ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยค่ะ ก็เรือนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นใบรับประกันร้านค่ะ รับประกันเครื่องให้อีก หก เดือนค่ะ โอเค เรือนนี้ก็จะเป็น Oyster มีวันที่เหมือนกันค่ะ Datejust Oyster สามสิบสี่ มิล ตัวนี้เป็นวินเทจ เครื่องไขลานค่ะ หนึ่งจังหวะ สายเต้าหู้ค่ะ ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันค่ะ หน้าปัด สามสิบสี่ มิล ออกสปอร์ตสปอร์ตลุยๆค่ะ เรือนนี้ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็น Lady Size นะคะ เอ่อ เรือนนี้จะเป็น Lady Size Oyster ยี่สิบสี่ มิลค่ะ ล้อมเพชร สายเป็น Oyster สายเต้าหู้ทูโทนนะคะ สาวข้อเล็กค่ะ ใส่สวยค่ะ แล้วก็มีล้อมเพชรด้วยน้ำขาวนะคะ เรือนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ได้ เรือนต่อไปก็จะเป็น Oyster ยี่สิบห้า มิลค่ะ อันนี้จะเป็น steel ทั้งเรือนนะคะ แล้วก็ล้อมเพชร จะเป็นเลขอาราบิกค่ะ ไซส์ ยี่สิบห้า มิล ก็จะประมาณนี้ หน้าแชมเปญค่ะ ลูกค้าสนใจทักไลน์หรือโทรได้เลยนะคะ ก็เรือนนี้ ตัวนี้จะเป็น Datejust Two Tone Lady Size ยี่สิบหก มิลค่ะ จะเป็นหน้าปัดพีระมิดเลขโรมันนะคะ สายจูบิลี่ค่ะ Two Tone สวย คลาสสิกค่ะรุ่นนี้ ใส่สวยค่ะ เรือนนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ก็จะเป็นกล่องใบรับประกันร้านนะคะ รับประกันเครื่องให้อีกหกเดือนค่ะ แล้วก็เรือนสุดท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็น TAG Lady ค่ะ จะเป็น TAG Carrera Automatic นะคะ มีวันที่ค่ะ หน้าปัดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด หรือ ยี่สิบแปด มิลประมาณนี้ค่ะ เป็น steel ทั้งเรือนค่ะ ผังเปลือยนะคะ หน้าปัดดำ เรือนนี้มีกล่องแล้วก็ใบของใบรับประกันของนาฬิกาแท็กค่ะ จะประมาณนี้ ใส่ลุยๆได้ทุกวันค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ พี่อาค่ะพี่ค่ะแท็กแท็กราคาเท่าไหร่คะ สี่หมื่นสี่หมื่น ได้ มีกล่องแล้วก็มีใบนะคะ ทุกเรือนของทางร้านจะมีใบรับประกันให้ทุกเรือนค่ะ รับประกันเครื่องให้อีกหกเดือนค่ะ หรือถ้าลูกค้าสนใจอยากจะขายหรือจำนำก็โทรติดต่อได้ที่เบอร์ ที่ขึ้นให้นี้ได้เลยนะคะ ก็แท็กเรือนนี้อยู่ที่ราคา สี่หมื่นสองพัน ค่ะ ได้ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อโทรหรือทักไลน์ได้เลยนะคะ